ได้เวลาปปชตรวจสอบกกตครับ ปปชนั้นย่อมาจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้บอกว่ากกตทำผิดนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลาย ๆ อย่างมันทะแม่งทะแม่งจริง ๆ ครับ จริง ๆ ปปชแค่เปิดทีวีดูนะครับ เปิดทุกช่องนะครับ ฟังข่าวทุกช่อง ก็จะรู้ว่ามันมีปัญหามากมาย หรือไปสอบถามคนที่เลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วก็ได้ครับ เพราะว่ามีการร้องเรียนกันมากมายครับ คือตอนนี้คนไม่พอใจมากถึงขั้นที่ว่ามีคนนะครับลงชื่อถอดถอนกกตนะครับ ในเว็บไซต์ change.org เนี่ยนะครับ เกือบประมาณนะครับ 1.3 ล้านคน กกตเนี่ยมีเวลาเตรียมตัวถึง 4 ปีนะครับ งบประมาณ 6,000 ล้านบาทครับ แต่ไม่สามารถทำให้บัตร 2 ใบเนี่ยเลขเดียวกันได้ ตัวอย่างความผิดปกตินั้นมีเยอะมากนะครับ เช่น พิมพ์บัตรเกินถึง 7 ล้านใบ หรือมีการสับเขตเลือกตั้ง ใช้บัตรโหลคือไม่มีชื่อพรรคไม่มีโลโก้พรรคมีแต่ตัวเลขล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งมันง่ายมากต่อการโกงครับ เว็บล่มไม่ขยายเวลาลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า บินไปดูงานต่างประเทศก่อนเลือกตั้งจริงไม่ถึงเดือน ซึ่งถ้าบินไปดูงานต่างประเทศแล้วเนี่ยทุกอย่างมันเรียบร้อยดีนะครับ ผมเชื่อว่าประชาชนไม่ว่าอะไรเลยครับ ส่วนอันนี้แปลกมากเลยคือโลโก้พรรคไม่ชัดครับ ในกระดาษเนี่ยมันจะมีชื่อพรรคพร้อมโลโก้ใช่ไหมครับ ทุกพรรคเนี่ยชื่อและก็โลโก้ชัดหมดครับ ชัด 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 มาถึงพรรคหนึ่งไม่มีจางที่เหลือชัดหมด ซึ่งจะบอกว่าถ้าปรินเตอร์มันเสีย หรือว่าหมึกมันจาง หรืออะไรก็แล้วแต่นี่คือ มันต้องควรจะต้องจางหมดทั้งหมดจริงไหมครับ เป็นไปได้ไงชัดทุกพรรคยกเว้นอยู่พรรคเดียว ยังไม่รวมว่าใส่ชื่อพรรคผิดพรรคหายก็มี นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างที่ผมว่ายังไม่ถึง 10%เลย คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าคนเนี่ยกลัวกกตจนกระทั่งหน่วยงานเอกชนมากมาย รวมไปถึงสำนักข่าวนะครับจำนวนมากนะครับ มารวมตัวกันครับ ในโครงการที่ชื่อว่า The Watcher เฝ้าคูหาจับตานับคะแนน เพื่อให้อาสาสมัครเนี่ยนับคะแนนคู่กันไปกับกกต Real Time ถามว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้ มีอยู่คำตอบเดียวเลยคือเขากลัวกกตโกงครับ ผมว่าได้เวลาแล้วที่ปปชนะครับ จะทำหน้าที่ตามวิสัยทัศน์และก็พันธกิจที่อยู่ในเว็บไซต์ของท่านนะครับ ตอนนี้เนี่ยประชาชนกลัวกกต อย่าให้เขาต้องกลัวปปชด้วยเลยครับ ส่วนใครสนใจอยากเป็นอาสาสมัครนะครับ สามารถไปที่ thewatcher.net ได้นะครับ แล้วคลิกตรงนี้ครับ สมัครอาสาสมัครครับ เขาต้องการคน 100,000 คนประจำทุกหน่วยเลือกตั้งครับ ตอนนี้มีสมัครมาแล้ว 30,000 คนครับ ทุกคะแนนเสียงของคุณมีค่านะครับ อย่าให้มันหายไปครับ